หยุดปัญหาทุเรียนระยะติดผล ติดดอกร่วง เพียงทำ3ข้อนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับถึงวิธีนะครับที่เราจะมาใช้แก้ปัญหานะครับ อาการของต้นทุเรียนนะครับที่อยู่ในระยะติดดอกนะครับ หรือกำลังติดผล แล้วร่วงนะครับ ว่าเราเนี่ยควรจะแก้ไขอย่างไร หรือมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ โดยผมจะมีวิธีการแก้ไขด้วยกันอยู่ 3 ข้อนะครับ เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันเลยครับ มาครับมาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยนะครับ1นะครับ เราต้องคุมนะครับ ไม่ให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย แตกยอดนะครับ หรือแตกใบนะครับ ออกมาในช่วงที่ต้นทุเรียนของเราเนี่ยอยู่ในระยะ ถ้าเป็นดอกนะครับ ก็ดอกบานเนี่ย ต้องไม่ให้ต้นทุเรียนเราแตกยอดแตกใบเลยในช่วงระยะดอกบานครับ ถ้าต้นทุเรียนของเราอยู่ในระยะกำลัง ติดผลนะครับ ติดผลนะครับ ไปจนถึง ลูกทุเรียนอยู่ในระยะ ไข่ไก่นะครับ เราก็ต้องคุมเหมือนกันนะครับ ไม่ให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแตกยอดนะครับ หรือแตกใบ นะครับ อันนี้คือข้อที่ 1 วิธีแก้ไขนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ นั่นก็คือการควบคุมปริมาณน้ำที่เรานำมาใช้หรือนำมารดให้กับต้นทุเรียนนะครับ เราควรจะ คุมปริมาณน้ำเนี่ยหรือลดน้ำให้กับต้นทุเรียนอยู่ในอัตราส่วน 1 ใน 3 ของการลดน้ำให้กับต้นทุเรียนเนี่ยแบบปกตินะครับ อันนี้คือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นั่นก็คือ เราควรนะครับ ใช้พวกธาตุอาหารรองเสริมนะครับอะมิโนนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ ปุ๋ย น้ำธาตุเหล็ก แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดสูตรเสมอมาฉีดพ่นนะครับ ให้กับ ดอกทุเรียนที่อยู่ในระยะดอกบานนะครับ ไปเลยนะครับ จนถึงช่วงที่เขาติด ผลแบบนี้เนี่ยผมเรียกว่าติดผลนะครับเนาะไปจนถึงระยะไข่ไก่นะครับ ก็จะช่วย แก้ปัญหาอาการนะครับของ ทุเรียนนะครับ ระยะผลติดผลแบบนี้ร่วงหล่นหรือระยะติดดอกร่วงหล่นได้นะครับเนาะ ส่วนทำไม3ข้อที่ผมได้พูดไปเนี่ยมันถึงช่วยแก้ปัญหานะครับ อาการของระยะ ทุเรียนที่กำลังติดผลร่วงหรือดอกร่วงเนี่ยได้เดี๋ยวมาฟังเหตุผลกันต่อเลยนะครับ ต้องบอกกันก่อนเลยนะว่าข้อแรกเนี่ยที่ผมบอกว่าการคุมนะครับไม่ให้ต้นทุเรียนเราแตกยอดแตกใบ วิธีนี้นี่แหละนะครับจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่ใช้ได้ผลมากที่สุดนะครับกับการควบคุมไม่ให้ดอกทุเรียนในระยะดอกบาน หรือแม้แต่ระยะ ติดผลอ่อนแบบนี้ร่วงหล่นนะครับเพราะว่า หากเรานะครับ ปล่อยให้ต้นทุเรียนเราแตกยอดในช่วงที่ ดอกทุเรียนเราบานหรือติดผล แบบนี้นะครับเนาะ มันก็จะทำให้ดอกทุเรียนหรือผลทุเรียนแบบนี้ร่วงหล่นได้นะครับ เนื่องจาก เมื่อ ต้นทุเรียนของเราแตกยอดนะครับ ยอดทุเรียนนะครับที่เขาแตกออกไปเนี่ยเขาก็จะดึงเอาธาตุอาหารที่อยู่ในลำต้น หรือส่วนต่างๆของต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบเป็นกิ่งอะไรที่เขาสะสมไว้ ดึงเอาไปใช้ในการ พัฒนายอดของเขาให้ กางใบออกไปนั่นแหละนะครับเนาะก็จะดึงออกไปด้วย ทีนี้เป็นยังไงมันจะทำให้เนี่ย ลูกทุเรียนที่กำลังอยู่ในระยะติดผลแบบนี้หรือที่กำลังระยะเป็นดอกบานเนี่ย นะครับเขาก็จะได้รับธาตุอาหารไม่พอหรือรับอาหารไม่ได้อย่างเต็มที่ทั่วถึงแล้วกันนะครับ นั่นแหละจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้นะครับ ดอกทุเรียนหรือแม้แต่ลูกของทุเรียนแบบนี้สลัด ทิ้งก็คือทำให้เขาร่วงหล่นเห็นไหมมันก็จะมีดอก ทุเรียนหรือผลทุเรียนของผมเนี่ยร่วงหล่นเนี่ยอันนี้คือร่วงหล่นโดยธรรมชาตินะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าร่วงหล่นโดยธรรมชาติให้สังเกตอย่างนี้ถ้ามันร่วงหล่นโดยธรรมชาติของผมมันจะหลุดจากขั้วเลยแต่ถ้าเกิดแต่งมันคืออย่างนี้มันจะตัดออก อันนี้คือขั้วมันนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม อันนี้มันยังไม่หลุด แต่เนี่ยตอนที่ผมแต่งผมจะตัดอย่างนี้ตัดออกเนี่ยคืออันนี้คือแต่งการแต่งแต่ถ้าเกิดปล่อยให้มันร่วงหล่นเองมันจะเป็นแบบนี้ร่วงตามขั้วของมันโดยตรงอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือร่วงหล่นโดยธรรมชาติอาจจะเกิดได้จาก ธาตุอาหารไม่พอ นะครับเนาะหรือนะครับ ต้นทุเรียนเนี่ยเขาเลือก ลูกของเขาเองนะครับเนื่องจากว่า ลูกไหนสมบูรณ์ธาตุอาหารเพียงพอเขาก็จะเก็บไว้แล้วเขาก็จะสลัดลูกที่ธาตุอาหารไม่พอทิ้งไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละดังนั้นไม่ควรให้ต้นทุเรียนแตกยอดอ่อนหรือใบอ่อนในช่วงที่ระยะ ติดผลแบบนี้หรือระยะที่ดอกทุเรียนกำลังบานแล้วกันนะครับไม่ควรเด็ดขาด นะครับไม่งั้นเราจะ เสียลูกทุเรียนที่กำลังติดผลแบบนี้ เยอะมากคือมันจะร่วงหล่นไปเยอะมากนั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลว่าเพราะมันแย่งอาหารกันแหละ การดึงอาหารแย่งกันไปกันมาอย่างเงี้ยมันทำให้ ผลของทุเรียนแบบนี้ระยะแบบนี้ร่วงหล่นได้ง่ายๆหรือดอกร่วงได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้ข้อที่2อย่างที่ผมบอกว่าการควบคุมน้ำทำไมถึงช่วยได้นะครับถึงช่วยได้ระยะนี้เขาจะให้น้ำกันเพียงแค่1ใน3ของการให้น้ำแบบปกตินะครับ นั่นก็เพราะว่า หากเราให้น้ำมากไปใช่ไหมมันจะไปเร่งทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแหละแตกยอดแตกใบออกมาใหม่นั่นแหละท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะมีค่าไนโตรเจนค่อนข้างสูงนะครับน้ำเนี่ยมีไนโตรเจนสูงนะครับในน้ำมันจึงเป็นปุ๋ยดีๆนี่แหละเนาะที่ทำให้ต้นทุเรียนเราแตกยอดออกมาได้ไวขึ้น นะครับดังนั้นเขาจึงควบคุมปริมาณน้ำกันในช่วงนี้ช่วงดอกบานช่วงทุเรียนอยู่ในระยะติดผลอ่อนแบบนี้อยู่ เพียงแค่การให้น้ำเพียงแค่1ใน3ของการให้น้ำปกติเช่นหากเราให้น้ำสมมุติเอาคร่าวๆง่ายๆจำได้ง่ายๆให้น้ำ30นาทีเนี่ยเราก็จะลดการให้น้ำเหลือแค่10นาทีก็คือ1ใน3นะครับเนาะแบบนี้เป็นต้นหรือบางคนเขาอาจจะใช้วิธีการโชยน้ำ เนาะโชยน้ำก็คือว่า ให้ดินพอชุ่มๆชื้นๆแค่นั้นจะไม่ลดจนแบบถึง30นาทีแต่อาจจะสัก5นาที10นาทีก็คือโชยทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะก็จะช่วยลดนะอาการของต้นทุเรียนที่จะแตกยอดแตกใบได้นะเพราะว่าการแตกยอดแตกใบเนี่ยมันจะเป็น ปัญหาที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ดอกร่วงหรือผลอ่อนร่วงนะครับนี่คือข้อที่2แล้วเหตุผลนะ ก็คือว่าการรดน้ำมากๆมันจะทำให้ต้นทุเรียนแตกยอดแตกใบนั่นแหละมันก็จะย้อนไปต้นที่1คือการควบคุมไม่ให้ต้นทุเรียนแตกยอดแตกใบนั่นแหละส่วนข้อสุดท้ายนั่นคือเป็นตัวช่วยแล้วกันจะเรียกว่าเป็นตัวช่วยนะครับหรือเอาเข้ามาเสริมนะครับนั่นก็คือการ ใช้พวกธาตุอาหารรองเสริมนะครับเนาะ เอามาฉีดพ่นนะครับเพื่อทำให้ต้นทุเรียนหรือ ผลทุเรียนแบบเนี้ยผลอ่อนแบบเนี้ยเนาะหรือระยะติดผลเนี่ยเขาได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอนะครับเนาะสารอาหารอย่างเพียงพอ มันก็จะช่วยลดในเรื่องของการหลุดร่วงได้นะครับ สิ่งที่ต้องเอามาใช้หรือเอามาฉีดพ่นมีอะไรบ้างก็อย่างที่ผมบอกเนาะธาตุอาหารรองเสริมก็จะมีพวกอะมิโนนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับอันนี้จำเป็นเพราะจะช่วยทำให้ ผลอ่อนหรือแม้แต่ขั้วของเขาเนี่ยแข็งแรงนะครับเนาะแคลเซียมโบรอนแล้วก็จะเป็นพวกปุ๋ย นะครับ เกล็ดสูตรเสมอนะครับอันนี้ก็จะช่วยเติมธาตุอาหารให้ครบถ้วนนะครับเนาะทั้ง3ส่วนแล้วก็ จะเป็นปุ๋ยน้ำธาตุเหล็ก นะครับเนาะอันนี้ก็จะเข้ามาเติมเต็มเลยในระยะนี้สำคัญเลยปุ๋ยน้ำธาตุเหล็กต้องมาฉีดพ่นอ่ะก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะมันจะช่วยได้ นะครับ แต่ถามว่า 100% ไหม มันจะอาจจะไม่ 100% แต่มันช่วยได้ ดูตัวอย่างยกตัวอย่างแล้วกันเนาะอย่างผลทุเรียนของผมเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูผลทุเรียนของผมเนาะส่วนวิธีการแก้ปัญหานะครับ อาการของต้นทุเรียนเนี่ยที่อยู่ในระยะ ติดผลอ่อนเนาะลูกร่วงหล่นหรือดอกร่วงก็ให้ใช้3วิธีนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะทีนี้พามาดูลูกทุเรียนของผม ซึ่งตอนนี้อยู่ในระยะไข่นกกระทา จะเรียกว่าไข่นกกระทาแล้วกันเห็นไหม ดูลูกทุเรียนของผมเนาะส่วนใหญ่ก็จะนะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งแล้วนะท่านผู้ชมนะโดยประมาณนะประมาณผมเรียกว่าน่าเกือบไข่นกกระทาแล้วกันเนาะตรงนี้มันจะเหมือนไข่นกกระทาเห็นไหมท่านผู้ชมจะสังเกตไหมว่า ลูกทุเรียน ที่อยู่ในระยะไข่นกกระทาเนี่ยมันจะใหญ่ไม่เท่ากันดูนะดูนะตรงนี้ก็มีแต่อันนี้จะไล่ๆกัน นะครับตรงนี้จะไล่ๆกันโอเคอันนี้ยังโอเคเนี่ยอันนี้ไล่ๆกันอยู่แสดงว่าธาตุอาหารแบบนี้คือธาตุอาหาร เขาทำไมครับ ทั่วถึง ทั้งหมดเนาะลูกมันเลยขยายไปพร้อมๆกันได้แต่ถ้าเกิดว่าเรา เจอ ลูกทุเรียนกับ ไม่ใช่ครับโทษทีครับถ้าเราเจอลูกทุเรียนเนาะในระยะเนี้ยในระยะที่ผมบอกเนี่ยไข่นกกระทาเนี่ยมันมีทั้งลูกแบบเล็กแบบใหญ่อันนี้แสดงว่าธาตุอาหารเริ่ม จะกระจายไปไม่ทั่วถึงคือไม่ทั่วทุกลูกเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยมาดูอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเห็นได้ชัดเจน คือมันเป็นขั้วเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะขั้วเดียวกันเห็นไหมแต่อันเนี้ยจะเล็กอันนี้จะโตนะครับเนาะแต่ที่ผมยังไม่เอาอันนี้ออกนะยังไม่เอาออกผมจะลองดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าอันนี้มันพยายามจะโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะก็ควรเอาอันนี้ออกเนาะหากเราเอาอันนี้ออกทันทีปุ๊บ อันนี้แหละ เขาจะยิ่งพัฒนาไปได้ไวก็คือเขาจะยิ่งลูกโตเร็วมากขึ้น เพราะว่าไม่มีใครมาแย่งอาหารกับเขาแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะอันนี้ก็จะเหมือนกันมาดูอันนี้นะ อันเนี้ยจะเห็นได้ชัดเหมือนกัน ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหม อันนี้มันจะสลัดของมันเองนะครับนะดูนะ เนี่ยขั้วเนี้ย มันจะสลัดทิ้งแล้วเห็นไหมมันจะหลุดแล้วอันนี้มันสลัดเองโดยธรรมชาตินะครับเนาะอย่างเงี้ยดูนะผมจับปุ๊บหลุดเลยหลุดแล้ว นะครับ เห็นไหมมันพัฒนาไปไม่ทันกับ อีก4ลูกที่เขากำลัง ขยายอยู่เห็นไหมครับเนาะเขาก็จะสลัดทิ้งเลยอัตโนมัติและมันเป็นผลดีนะถ้าเขาสลัดทิ้งแบบนี้คือ พวก ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยมันก็จะไปยังลูกที่เหลืออยู่อันนี้ก็จะหลุดแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย นี่เมื่อมันจะหลุดแล้วอย่าไปเอาไว้เลยแล้วกันนะฮะเห็นไหม มันจะหักแล้วเนี่ย เอาไว้ก็คงไม่มีประโยชน์นะครับเอาออกไปเลยผมก็จะออกให้เห็นอย่างนี้เลยเห็นไหม ออกไปเลยก็จะเหลือ3ลูกแล้วอันนี้เขาก็อาจจะได้ธาตุอาหารอย่างเต็มที่นะครับเนาะ ทีนี้วิธีการทำให้ลูกทุเรียนเนี่ยขยายได้เร็วขึ้นหรือโตเร็วขึ้นมันก็อยู่กับการแต่งด้วยแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าการแต่งลูกนะครับหากเราแต่งลูกไว ก็มีโอกาสทำให้ลูกทุเรียนเราเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นลูกใหญ่ขึ้นโตไว นั่นเองนะครับเนาะขยายผลได้ไว หากเราเอาไว้เยอะๆอย่าง แบบเต็มๆเลยอะกิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติเอาไว้หลายๆรุ่นเลยเอาไว้หลายๆช่อเลยมันก็จะพัฒนาช้านะครับมันเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่ามันต้องดึงธาตุอาหารกันไปกันมาแต่หากเราแบบ เหลือเอาไว้เฉพาะที่เราอยากจะเอาไว้มันก็จะ ขยายได้ไวขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมก็กำลังเรียนรู้อยู่นะท่านผู้ชมนะรอบเนี้ยอย่างต้นนี้อย่างที่ผมบอกเนาะเห็นไหม ถ้านับจากที่ผมเอาไว้จริงๆนะยังไม่แต่งออกอีกเนี่ยมันเกิน30ลูกอยู่แล้วมันเกิน30ลูกอยู่แล้ว นะ มันประมาณ 40-50 ลูกเลยแหละนะแต่ที่ผมเอาไว้อยู่อย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวมันต้องแต่งออกอีกนะครับกิ่งหนึ่งผมอาจจะไว้ 2-3 ลูกนะครับเนาะโดยต้นนี้ผมคิดมาไว้ว่าน่าจะ ถ้าเอาไว้ได้ถึงนะอยากจะไว้สัก20ลูกถึง25ลูกก่อนหรืออาจจะแค่20ลูกก่อนเพราะเป็นต้นแรกปีแรกนะครับที่เขาออกแบบนี้ออกลูกแบบนี้นะแบบนี้นะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะหรือยังกำลังปลูกทุเรียนศึกษาอยู่ก็สามารถนำแนวทางผมไปใช้ได้เนาะแล้วก็มาลองติดตามพัฒนาการของ ลูกทุเรียนผมดูเนาะว่าผมจะทำลูกทุเรียน ออกมาเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันอันนี้มันเพิ่งหักเมื่อกี้ใช่ไหม ผมก็ไม่ค่อยเห็นเนาะว่าผลข้างในมันเป็นยังไงในระยะนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน มาดูกันนะครับ ว่าผลเขาเป็นข้างใน ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมปลูกนี่เขาจะเป็นอย่างนี้เนาะนี่เขาสร้างเม็ดแล้วนะเนี่ยเห็นเม็ดไหม นี่น่าจะเป็นเม็ดนะครับ สีขาว นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะทำทุเรียน ออกมาเป็นยังไงลูกทุเรียนผมจะ สวยไหมจะบิดจะเบี้ยวจะสวยแบบไหนยังไงลูกจะโตมากน้อยแค่ไหนหรือลูกนึงได้กี่พูเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับในคลิปต่อๆไปเมื่อทุเรียนของผมเนี่ย นะพร้อมที่จะ ให้กินแล้วกันเนาะมาดูกันตอนนั้นโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ท้ายๆนี้ก็จะเป็นการพูดคุยกันนะท่านผู้ชมนะส่วน ตั้งแต่ต้นคลิปนั่นก็คือเป็นวิธีการแก้ไขผมก็ได้อธิบายแจ้งให้ทราบไปแล้วนะว่าเราควรจะแก้ไขยังไงในเบื้องต้นหากต้นทุเรียนท่านผู้ชมนะมีอาการ ดอกร่วงในระยะดอกบานหรือช่วงระยะติดผลอ่อนแบบเนี้ย นะครับเนาะเราควรแก้ไขยังไงเบื้องต้นนะครับเนาะก็น่าจะประมาณนี้กันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหรือเข้ามาคอมเมนต์กำลังใจผมด้วยนะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่ก็อย่าลืมนะ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์อยู่บ่อยๆนะครับเนาะอนาคตอันใกล้นี้อีกไม่นานเกินรอนะ เมื่อต้นทุเรียนผมให้ผลผลิตทั้งหมดผมจะมีการสุ่มแจกทุเรียนที่ผมเคยพูดไว้นะครับเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวลากันไปก่อนสำหรับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะที่อยู่ในระยะ ผลอ่อนเนาะอยู่ในระยะเขาเรียกว่าอะไรไข่นกกระทาแล้วกันอีกไม่นานเกินรอก็จะเป็นไข่ไก่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ